ค่ะมื้อนี้เราสิพามาเบิ่งหน่อไม้ไผ่ด้ามขวานเนาะค่ะเนาะ เป็นหน่อหลายคัก ไผ่ด้ามขวานนี่เป็นไผ่ใส่ซอยเนาะค่ะใส่ประโยชน์ แต่ว่าหน่อมันก็กินได้คือกัน แล้วก็อ่อนแซ่บ หน่อมันหลายก็เลยมาตัดไปกิน แต่ว่าตัวซุ่มจังซี่เนาะค่ะ ลำมันขึ้นงามๆแนวนี้เฮา เฮาสิเอาไว้ถ้าให้มันใหญ่เนาะไว้ถ้าใส่ประโยชน์ได้ดีไม้อันนี้ไม้มันแข็งค่ะ แล้วก็ยาวลำซื่อ เฮ็ดบันไดเฮ็ด ไม้ซาวไว้ถ้านั่นนี่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ แต่ก็หน่อก็หลายค่ะ หน่ออวบพร้อม มาไปต้มแจ่วไปแกงแซ่บๆเนาะค่ะ กอเดียวเด้อนี่ บ่ได้เอาหมดพร้อมนี่อีกตั้งบักหลายเนาะเฮาบ่ได้เอาไว้เพราะว่าเฮาไว้ใส่เป็นลำมันเนาะ
ผู้ใดสนใจก็สั่ง
อันนี้เฮาว่าสิอัน เอาไปฝากพี่น้องเนาะค่ะ มันหลายเอาไปฝากพี่น้อง ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ ขายอยู่เด้อค่ะมีขายอยู่ไปหน่อไม้ไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุงก็มีเด้อค่ะ คันไผอยากได้
ราคาเลย
กิโลละสามสิบหรือว่าไผสิเอาแบบ เฮ็ดถุงสำเร็จแล้วก็มีนะค่ะเฮ็ดเคียนไว้พร้อมไปต้มแกงเลยก็มีไผอยากได้ก็สั่งเลยค่ะ
รับเลย
ค่ะบางหันเฮาไผ่ด้ามขวานเนาะบัดนี้ไผ่กิมซุงค่ะอันนี้ไผ่สำหรับกินหนอ อวบค่ะ ใหญ่ อันนี้ก็หลายคือกันนะคะ นี่ อันนี้เป็น หนอกิมซุงนะคะ อันนี้อวบ หวาน กินเสียคือกันเหมือนละ แบบเป็นถุงก็มีค่ะหนึ่งเคียนไว้พร้อม เฮ็ดกับข้าวเลยก็มีนะคะ อันนี้ว่าเป็น เป็นไผ่ประดับเนาะค่ะว่าปลูกอัน บังแดดบังอันเถียงบังแดดอันหาหาเถียง ผันเป็นนอ แล้วลองไปแกงเบิ่งมันอ่อน แซ่บค่ะก็เลย เอาไปกินได้ <laughs> เฮามีสามสี่อย่างแล้วเนาะไผ่อยู่สวนเฮา อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงค่ะ นอก็กำลังงาม หักเลยเนาะ นี่ ไผ่เลี้ยงนี่เฮาสิบ่ค่อยจงนอมันนะคะเฮาสิจงไว้ ให้มันเลี้ยงเงามันลำต้นมันบ่จักต้นเองเนาะจักหนอเอง ว่าหนาฝนมันหน่อไผ่เลี้ยงเฮามันขึ้นดีเนาะค่ะ โอ้ต้มกับเจียวปลาแดกแซ่บๆค่ะนี่ นี่ค่ะ งามเนาะค่ะเนาะใครสนใจหมดหน่อไม้สิทักได้เด้อค่ะ งามเนาะค่ะ หน่อไม้
ครับเดี๋ยวตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งความแตกต่างระหว่างอันนี้คือไผ่ไผ่กิมซุงนะครับหรือตงลืมแล้งนะครับอันนี้ก็คือนอมันก็สิอวบๆใหญ่ๆ แบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือไผ่เลี้ยงนะครับนอมันสิเรียวๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็สิมีความต่างอันนี้ก็คือ ไผ่ด้ามขวัญนะครับมันก็สิมีนี่ไอตัวเขาเอิ้นอิหยังล่ะ เปลือกหุ้มมันนี่สิมีความต่างนะครับทั้งสามทั้งสามอย่างนี่มีความต่างกัน อันนี้สำหรับไม้สำหรับใส่ใส่ซอยใส่ลำมันนะครับแต่ฮอดยามกินนอมันก็กินได้คือกัน
มื้อนี้เฮามาเรียนรู้เรื่องไผ่สามชนิดเนาะพี่น้องเนาะจากคุณพรทิพย์ครับแม่บ้านของปัญญาลูกอีสานนี่ล่ะครับเอาเข้าบ้านครับบัดนี้ไปเฮ็ดกับข้าวแลง